กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่เห็นตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบของโบสถ์วัดศิริมงคลตำบลโคกแสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีค่ะ ภาพบรรยากาศตอนนี้นะก็เป็นการมีความพร้อมสุดๆเลยนะสำหรับกฐินในวันพรุ่งนี้คือวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโยมเพนนะไปร่วมงานนี้แน่นอนนะถึงจะอยู่พะเนียดจะไกลหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะที่สำคัญจะได้เข้าไปกราบสักการะใกล้ๆนะคะองค์พระ ประธานในโบสถ์นั่นคือพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักนะคะมีพระนามว่าพระพุทธปฏิมามหามงคลนะทศพลญาณวิสุทธิ์องค์นี้นะคะแล้วก็จะนำข้าวสารนะไปกราบนะ สักการะองค์ท่านด้วยไม่ได้บนขอพรอะไรนะคะเพียงแต่ว่าข้าวสารเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอกงามนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งแล้วก็มีนัยยะทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างลึกซึ้งนะพรุ่งนี้นะโยมเพนจะไปกราบสักการะนะแล้วก็นำข้าวสารไปกราบสักการะองค์ท่านด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ